ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญ นักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลแล้วก็เหล่าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายในภาคทิพย์นะทั้ง ทั้งหลายนะแล้วก็เหล่า สัมภเวสีเหล่าอสุรกายทั้งหลายนะ ทุกแว่นแคว้นดินแดนนะ น้อมใจประกาศชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่การโปรดสัตว์
แด่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
หนี้แรงงาน
หนี้แรงงาน
หนี้ในทรัพย์สิน
หนี้ในทรัพย์สิน
หนี้บุญคุณ
หนี้บุญคุณ
หนี้ต่อความช่วยเหลือ
หนี้ต่อความช่วยเหลือ
หนี้จากการใช้บารมีผู้อื่น
หนี้จากการใช้บารมีผู้อื่น
หนี้จากสินบน
หนี้จากสินบน
หนี้จากการบีบบังคับ
หนี้จากการบีบบังคับ
เอากับผู้อื่น
เอากับผู้อื่น
ด้วยเงื่อนไข
ด้วยเงื่อนไข
ด้วยข้อจำกัด
ด้วยข้อจำกัด
หนี้ในการเบียดเบียนเอา
หนี้ในการเบียดเบียนเอา
ตั้งเอาจนเกินสมควร
ตั้งเอาจนเกินสมควร
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งทางกาย
ทั้งทางกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
หนี้จากการเข่นฆ่าประหัตประหาร
หนี้จากการเข่นฆ่าประหัตประหาร
การกระทำทรมาน
การกระทำทรมาน
บีบคั้นกดดันผู้อื่น
บีบคั้นกดดันผู้อื่น
การตัดโอกาสผู้อื่นทั้งหลาย
การตัดโอกาสผู้อื่นทั้งหลาย
หนี้ต่อสาธารณชน
หนี้ต่อสาธารณชน
คนหมู่มากทั้งหลาย
คนหมู่มากทั้งหลาย
หนี้จากการฉ้อฉลคดโกง
หนี้จากการฉ้อฉลคดโกง
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
หนี้ต่อสังคม
หนี้ต่อสังคม
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อแผ่นดิน
ต่อแผ่นดิน
ต่อโลกธาตุ
ต่อโลกธาตุ
หนี้จากความพยาบาทอาฆาตแค้น
หนี้จากความพยาบาทอาฆาตแค้น
หนี้จากพันธสัญญา
หนี้จากพันธสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
การครอบขันครอบครู
การครอบขันครอบครู
หรือข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
หรือข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
หนี้จากการพร่ำสอนผู้อื่น
หนี้จากการพร่ำสอนผู้อื่น
ในศาสตร์
ในศาสตร์
ในวิชาต่างๆในสิ่งที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
ในวิชาต่างๆในสิ่งที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม
สร้างความหลงวกวน
สร้างความหลงวกวน
สารวน
สารวน
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
หนี้ต่อหมู่สงฆ์
หนี้ต่อหมู่สงฆ์
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หนี้ต่อพระศาสนา
หนี้ต่อพระศาสนา
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ในรูปแบบของหนี้แรงงานก็ดี
ในรูปแบบของหนี้แรงงานก็ดี
การยักยอกเบียดบัง
การยักยอกเบียดบัง
การลักขโมย
การลักขโมย
การฉ้อโกง
การฉ้อโกง
การเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
การเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
การแอบแฝง
การแอบแฝง
เข้ามาอาศัย
เข้ามาอาศัย
การหาอยู่หากิน
การหาอยู่หากิน
กับพระศาสนา
กับพระศาสนา
ตักตวงเอาผลประโยชน์
ตักตวงเอาผลประโยชน์
โดยมิชอบ
โดยมิชอบ
ต่อสมบัติของพระศาสนา
ต่อสมบัติของพระศาสนา
ต่อของสงฆ์
ต่อของสงฆ์
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
เพื่อตนเองและพวกพ้อง
เพื่อตนเองและพวกพ้อง
หนี้จากการทำลายวัดวาศาสนา
หนี้จากการทำลายวัดวาศาสนา
การทำลายสื่อสัจธรรม
การทำลายสื่อสัจธรรม
คำสอนขององค์มหาบารมี
คำสอนขององค์มหาบารมี
หนี้จากการใช้อธิวาสนาบารมี
หนี้จากการใช้อธิวาสนาบารมี
ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิด
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การตั้งเอา
การตั้งเอา
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
หนี้จากการล่อลวง
หนี้จากการล่อลวง
หรือนำพาผู้คนทั้งหลาย
หรือนำพาผู้คนทั้งหลาย
ให้หลงหมกมุ่นมัวเมา
ให้หลงหมกมุ่นมัวเมา
หลงวกวน
หลงวกวน
หลงยึดติด
หลงยึดติด
ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
นำพาผู้คนทั้งหลาย
นำพาผู้คนทั้งหลาย
ให้ต้องจมดิ่ง
ให้ต้องจมดิ่ง
สู่ความมืดมน
สู่ความมืดมน
แห่งสังสารวัฏ
แห่งสังสารวัฏ
จนเป็นวิบากปิดกั้นปิดบัง
จนเป็นวิบากปิดกั้นปิดบัง
ผูกมัดผูกพัน
ผูกมัดผูกพัน
กลายเป็นพันธนาการกักขัง
กลายเป็นพันธนาการกักขัง
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ต่อการปลงการวาง
ต่อการปลงการวาง
การจบตามดับตาม
การจบตามดับตาม
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่เคยติดค้าง
ที่เคยติดค้าง
ต่อครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ต่อครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ต่อสำนักนิกาย
ต่อสำนักนิกาย
ต่อวิถีวิธีการ
ต่อวิถีวิธีการ
ต่อแนวทางต่าง
ต่อแนวทางต่างๆ
ๆต่อศาสตร์ต่างๆต่อวิชาอวิชชา
ต่อศาสตร์ต่างๆ ต่อวิชาอวิชชา
เดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ต่อคู่กรณีกรรม
ต่อคู่กรณีกรรม
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ต่อพ่อแม่บุพการี
ต่อพ่อแม่บุพการี
ต่อครอบครัววงตระกูล
ต่อครอบครัววงตระกูล
ต่อสามีภรรยา
ต่อสามีภรรยา
ต่อผู้มีคุณ
ต่อผู้มีคุณ
ต่อลูกศิษย์สาวก
ต่อลูกศิษย์สาวก
ต่อลูกหลานบริวารทั้งหลาย
ต่อลูกหลานบริวารทั้งหลาย
ต่อภาคทิพย์ภาคหยาบ
ต่อภาคทิพย์ภาคหยาบ
ภาคมืดภาคมาร
ภาคมืดภาคมาร
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
ในทุกภาคส่วน
ในทุกภาคส่วน
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในทุกๆหนี้เวรหนี้กรรม
ในทุกๆหนี้เวรหนี้กรรม
ที่ยังคงตกค้าง
ที่ยังคงตกค้าง
ต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
ต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
ต่อหมู่ใดหมู่หนึ่ง
ต่อหมู่ใดหมู่หนึ่ง
ทั้งที่ระลึกได้
ทั้งที่ระลึกได้
หรือไม่ได้ก็ตาม
หรือไม่ได้ก็ตาม
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ทั้งกุศลกรรมก็ดี
ทั้งกุศลกรรมก็ดี
อกุศลกรรมก็ดี
อกุศลกรรมก็ดี
กรรมอย่างกลางๆก็ดี
กรรมอย่างกลางๆก็ดี
ที่ยังตกค้าง
ที่ยังตกค้าง
อยู่ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
อยู่ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ในทุกกันทุกกับ
ในทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
น้อมองค์มหาบารมี
น้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ขอให้บริวาร
ขอให้บริวาร
ที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ของบริวารทั้งหลาย
ของบริวารทั้งหลาย
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
คู่กรณีกรรม
คู่กรณีกรรม
และบริวาร
และบริวาร
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในการบวชการสละ
ในการบวชการสละ
และมหาสังฆทาน
และมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
มหากุศล
มหากุศล
อันเกิดจากการปลงการวาง
เกิดจากการปลงการวาง
การจบตามดับตาม
การจบตามดับตาม
ว่างตาม
ว่างตาม
โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี
โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
รวมถึงบารมีในทุกๆทัศ
รวมถึงบารมีในทุกๆทัศ
ที่เคยกระทำมาดีแล้ว
ที่เคยกระทำมาดีแล้ว
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ในทุกการทุกกับ
ในทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
นับตั้งแต่การบัดนี้
นับตั้งแต่การบัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ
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 โส โสโส